สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนนะคะ มื้อนี้สรรหามาฝาก มาพบพ้อพี่น้องอีกคือเก่านะคะ มื้อนี้จะมาตอบคำถาม มีพี่น้องถามมานะคะ ว่าวิธีปักผัง เฮ็ดวิธีปักผังให้เบิ่งแหน่ว่าซั่นพี่น้อง มีวิธีง่ายๆนะคะ พื้นๆ แต่ว่าผู้ลางคนก็บ่ทันได้รู้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับผู้ที่อยากจะรู้นะคะ วิธีปักผัง อันนี้ก็คือปักผัง การทำงานของผังก็คือจะปักริมผ้านะคะ ปักริมผ้า บ่ให้ผ้าหุบเข้านะคะ บ่ให้ผ้ามันหุบเข้าแล้วมันก็สิไปเข่งริมฟืม ริมฟืมก็สิเฮ็ดให้ฟันฟืม แข้วฟืม หรือว่าฟันหวีเนี่ยพี่น้อง มันอิหยังนะ มันอ้า ตรงนี้มันอ้าได้นะ ถ้ามันตึง ถ้าบ่มีปักผัง ถ้าบ่มีผังปักไว้เนาะ ประโยชน์ของผังก็คือการรักษาหน้าผ้าให้มันตรงกับหน้าฟืม ให้มันรักษาระดับของผ้า ผ้ามีความกว้างส่ำใดมันก็สิได้กว้างสม่ำเสมอนะคะ ปักผังก็จะปักแล้วปิดนี่คือแข้วผังนะคะ นี่ ตรงนี้นะคะ คือแข้วผังนะพี่น้อง แข้วผังจะเก่าเนี่ยจักหน่อยนะคะ ก็จะสอดข้างใต้นะคะ มาปักคนละข้างกับฝั่งนี้ ก็รักษาเนื้อผ้าฝั่งนี้คือกันนะคะ เราก็มาเบิ่งนะคะ เดี๋ยวสิถอดออกให้เบิ่ง เดี๋ยวจะถอดออกให้ดูนะคะ ก็คือนี่นะคะ เดี๋ยวจะถอดออกให้เบิ่ง อันนี้คือผังเนาะ เราถอดออกแล้ว ถอดออกแล้ว ถอดทั้งสองฝั่ง นี่ก็คือลักษณะผังนะคะ ผัง เราก็ใส่ไม้ไผ่ ไม้ไผ่ เหลาที่อ่อนๆ เหลาให้เกลี้ยงๆนะคะ ให้มันยาวกว่าหน้าผ้าหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วหัวส่วนทางนี้ แล้วก็ส่วนทางนี้เราก็ติดผัง สามารถดึงออกได้ ซุบเข้านี่ มีแนวซุบ มีแนวซุบนะคะ ความยาวของผังก็คือ จะประมาณนี้นะพี่น้อง เบิ่งหน้าผ้า มันก็จะลื่นหน้าผ้านะ ลื่นหน้าผ้า ลื่นหน้าผ้านิดนึงนะคะ ก็เพื่อมันจะได้ดีด เขาเอิ้นหยัง ดีดให้หน้าผ้า บ่ให้หน้าผ้าสวยหรือว่าหน้าผ้าน้อย น้อยไปหน้านะคะ แค่ดีดออกหน่อยนึง วิธีปักก็คือ นี่ ปักตรงริมนะคะ นี่นะคะ เราก็ปักตรงริม การปักผังก็ควรจะย้ายให้มันสม่ำเสมอนะคะ ประมาณนี้นะ ตอนแรกเราจะปักตรงนี้ อันนี้เราก็ย้ายมาตรงนี้นะคะ เพื่อจะรักษาหน้าผ้าเนาะ นี่แหละที่เพิ่นเฮ็ดไว้ริมที่เป็นเส้นคุบเส้นคูนะคะ เพื่อจะได้ปักผัง เวลาปักผังมันจะได้บ่โสดนะคะ ผังข่อยก็สู้ชีวิตขนาดเลย <laughs> เขียวอันนี้ แล้วก็เฮาก็มาปักส่วนทางนี้ หน่อยหนึ่งนะคะ มันสิอยู่ประมาณนี่แข้วฟืมสุดพอดี แต่ว่าถ้าตึงหลายมันก็บ่ดีนะ มันอาจสิเฮ็ดให้ผ้าขาดได้นะคะ เอาพอดีพอดีนะคะ เวลาปักแล้วก็อย่าตึง ตึง ตึงหลาย ตอบคำถามนะคะ คลิปนี้ก็ตอบคำถามแล้วก็ค่อยๆ ปักลงนะคะ ประมาณนี้นะ ปักริมๆ ตรงนี้ ริมตรงนี้เพิ่นคุบไหมไว้แล้วค่ะนะคะ นอกจากสิเฮ็ดให้มันมั่น ริมผ้ามั่นแล้วก็สามารถปักผังได้ ไว้สำหรับปักผังเนาะ ปักผังจะ เวลามันก็ตึง บ่ให้มันโสดนะคะ เวลาปักแล้วมันจะตึง มันก็สิเฮ็ดบ่ให้ผ้าโสดนะคะ อันนี้ก็เป็นฮอยปมที่เราดึงขึ้นส่วนเกินนะคะ นี่คือวิธีปักผังเนาะ เราก็มาเบิ่งทางใต้แผ่นผ้านะคะ พอเราปักแล้วเนาะพี่น้อง มันก็จะมีลักษณะนี้ นี่นะคะ นี่ที่เราปักอยู่ข้างล่างเนาะ บางพื้นที่เพิ่นก็จะปักอยู่ข้างบนนะคะ แต่ว่าแถวนี้เพิ่นปักอยู่ข้างล่างเนาะ เวลาเราตำเราฟัดฟืม ฟืมก็สิมาตีกับไม้ดังแป้งๆ ที่ได้ยินนะคะพี่น้อง ทำจากไม้ ไม้ไผ่เฮาธรรมดานี่แหละจ้ะพี่น้อง เฮ็ดให้กายมานิดนึงมันก็จะได้โก่ง พอดีโก่งใส่กับหน้าผ้าพอดีนะคะ ผังที่อยู่ตรงใต้นี่นะคะ บางหม่องก็ที่อยู่ข้างบนนะ แต่แถวนี้เขาใช้ผังปักทางใต้ผ้านะคะ มันก็จะตีนก็บ่เป็นหยังนะคะ สามารถเด้งดึงได้ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปตอบคำถามพี่น้องที่ถามมานะคะ สรรหามาฝากก็ตอบให้เรียบร้อยแล้ว ถามมาแต่โดนแล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่งหัวกะสิได้ตอบนะคะ ก็ขอโทษขออภัยนะคะ สรุปนะคะ วิธีการต่ำหูกทอผ้า ผัง การปักผังก็จำเป็นควบคู่กันนะคะ ประโยชน์ของผังก็คือทำให้หน้าผ้าสม่ำเสมอ สม่ำเสมอนะคะ วิธีปักผังก็ให้ยาวกว่าหน้าผ้าอยู่หน้อยหนึ่งนะคะ ประมาณเซนหนึ่งเนาะ พอได้ดีดขึงหน้าผ้า ให้มันพอดีกับหน้าฟืมนะคะ บ่ให้หน้าผ้าย่นหุบเข้านะคะ หวังว่าพี่น้องก็คงจะเข้าใจเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็คือสิพอส่ำนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์เนาะพี่น้องเนาะ แชร์ออกไปให้ผู้ที่อยากจะรู้นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะคะ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้สรรหามาฝากก็ไปแล้วค่ะ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สวัสดีค่ะ